นี่เป็นตะกอนไวน์ ที่ปกติแล้วเราหมัก ส่วนที่เป็นตะกอนก้นถังเราก็จะทิ้งไป แต่วันนี้เราจะลองเอามากรองผ่านกระดาษกรองที่เราใช้แล้ว ว่ามันจะใส แทนที่จะทิ้ง ก็จะได้เก็บไว้ใช้ต่อไป ใช้หลักการง่ายๆ คือ แรงโน้มถ่วงครับ ก็ใส่ตะกอนน้ำก็จะซึมผ่านลงไปข้างล่าง ส่วนตะกอนก็จะติดอยู่ข้างบน น้ำที่ไหลออกมาก็ถือว่าใสใช้ได้ทีเดียว วิธีการของเราก็คือใช้ตะแกรงครับ มีขาต่อขาขึ้นมา4มุมเพื่อที่จะให้เป็น มีพื้นที่รับน้ำข้างล่างได้มากขึ้น ก็จะวางตะแกรงลงไป สังเกตตามมุม ก็ยังมีรูเล็กๆน้อยๆอยู่นะครับ เราก็จะ อุดด้วยผ้าขาวบางอีกทีหนึ่ง เพื่อไม่ให้ตะกอนมันไหลผ่านช่องนี้ลงไป เมื่ออุดเสร็จ รอบ ทั้งรอบขอบถังครับ นี่เป็น อุปกรณ์สำคัญเป็นปี่หายใจครับเป็นท่อหายใจ เป็นรูเล็กๆใส่ลงไปเพื่อที่จะเวลาน้ำมันไหลลงไปมันก็จะได้ดันอากาศผ่านท่อนี้ขึ้นมาข้างบน เมื่อใส่ท่อหายใจเสร็จ ตะกอน กระดาษกรองที่เราใช้แล้วนะครับ เราก็จะมา ปั่นแล้วก็เอาไปต้มฟอก ขาวด้วยคลอรีนครับ แล้วก็ล้างน้ำคลอรีนออก ตะกอนไอกระดาษกรองก็จะได้ขาวๆอย่างนี้ ปกติเราก็จะเอาไปอัดเป็นแผ่นแล้วก็ไปใช้ใหม่ แต่วันนี้เราไม่ต้องไปเสียเวลาอัดครับ เราก็เอาอย่างนี้มาใช้เลย แต่ว่าต้องทำถังทำอะไรใหม่ อันนี้เป็น ต้นแบบนะครับ ถ้าใช้ได้ผลแล้วก็จะเอาไปเซต เป็นระบบใหญ่ กองแบบต่อเนื่อง ใน โรงงานอีกต่อไป เราเทกระดาษกรองลงไปให้หนาประมาณสัก 1-2 นิ้ว แล้วก็ เกลี่ยให้ สม่ำเสมอกันนะครับ กดไล่น้ำลงหน่อยหนึ่งเพื่อให้น้ำที่ค้างในกระดาษกรองไหลออกไปให้มากที่สุด เมื่อเกลี่ยเสร็จหน้าตาก็จะประมาณนี้ ท่อหายใจเราก็ยัง อยู่ที่เดิม หลังจากนั้นเราใช้ แผ่นตะแกรงอีกชั้นหนึ่งครับมาวางทับข้างบนเพื่อเป็นการลดแรงกระแทกเวลาเราเทไวน์เทตะกอนลงไป น้ำตะกอนจะได้ไม่ไปฟุ้งกระดาษกรองขึ้นมา เมื่อได้ที่เสร็จแล้วเราก็เทตะกอนลงไปได้เลย แทนที่ตะกอนที่เราจะทิ้งครับเราก็เอามากรองใหม่ ถ้าหากมันใสสักได้สัก 50% ก็ ถือว่าเป็นมูลค่าทั้งหมดนะ ลักษณะตะกอนก็ระวังอย่าให้ล้นท่อหายใจนะครับ น้ำก็จะค่อยๆซึมผ่านลงไปแล้วก็เก็บอยู่ในช่องข้างล่าง เรามีเวลาสักวันหนึ่ง มาเปิดดูสัก ครั้งหนึ่งสองครั้งครับ น้ำที่ออกมาก็จะ ถือว่าใสครับใช้ได้ แล้วแต่ลักษณะของสีไวน์ที่เรา เอาตะกอนมาเทเนี่ย ถ้าเป็นตะกอนของไวน์สับปะรดก็จะสีประมาณนี้นะครับ สีออกเหลืองๆแต่ถ้าเป็นตะกอนไวน์กระเจี๊ยบไวน์หมอนก็เป็นสีอีก แบบหนึ่ง เราก็สามารถเอาไปสู่กระบวนการบ่ม ต่อไปในห้องเย็นได้ครับ ถ้าเอาแนวคิดนี้ไปกรองน้ำดื่ม คิดว่าน่าจะไม่เหมาะสมครับหนึ่งกระดาษกรอง เราไม่มี ถ้ากรองน้ำ ควรจะใช้พวกหินทรายถ่านอะไรพวกนั้นน่าจะเหมาะกว่า เมื่อกรองลงไป เป็นประมาณ 2-3 วันครับ มันก็จะเริ่มแห้งทั้งหมด เราก็จะ เอาจนเปิดไม่ออกเลยนะครับ ให้มันเป็นตะกอนแข็งเลย ตะกอนข้นๆเลย ถ้าหากเราปล่อยให้ไหล ตลอดเวลามันจะ มีแมลงลงไปนะครับ เราก็จะปิดวาล์วไว้ แล้วก็ให้มัน ผ่านท่อหายใจเล็กๆข้างบนนั้นแทน เวลาเรามาเปิดมันก็จะดูดอากาศเข้ามา น้ำก็จะไหลสะดวกครับ ไม่งั้นมันจะบุ้งๆออกมาทีละครั้งเหมือนกับ เราคว่ำขวดในน้ำ เมื่อ แห้งเสร็จ ตะกอน น่าจะเป็น โปรตีนจากยีสต์นะครับ ตะกอนยีสต์เป็นส่วนใหญ่ ถ้าหากเอาไปสกัดเอาโปรตีนอะไรต่างๆ ก็น่าจะต่อยอดได้อีกเยอะนะครับ เป็นมูลค่าอีกมหาศาล อันนี้หรือจะไปหมักเป็นอาหารสัตว์ หรือจะไป ทำปุ๋ยก็สุดแล้วแต่ แยกชั้นได้อย่างสวยงาม เมื่อตักออกหมดแผ่นนี้ก็ล้างแค่ ฉีดน้ำเฉยก็สะอาดแล้วนะครับ เพราะว่ามันยังไม่เป็นคราบที่ฝังติดแน่น ส่วนกระดาษกรองที่เรามาทำเป็นชั้นกรองก็ ดูปกติดีนะครับ จะฟอกขาวหรือไม่ฟอกขาวก็ใช้ได้ทั้งหมด ผิวหน้านี้จะมีตะกอนไวน์เคลือบไว้นะครับ แต่ตะกอนไวน์ตัวนี้มันจะไม่สามารถซึมผ่านกระดาษกรองลงไปได้นะครับ ถ้าหากเราใช้หนาพอ มันก็จะกรองผ่านแต่น้ำใสๆลงไป ก็ถือว่าได้ผลที่น่าพอใจนะครับ ก็สามารถไปเซตเป็นระบบใหญ่ใช้ ในโรงงานได้ต่อไป แล้วก็มาดูคุณภาพทีหลังว่า มันอยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมหรือไม่ จากตะกอนขุ่นๆก็กลายเป็นน้ำใสๆได้ โดยที่เราไม่ต้องทิ้ง